อะไรละ
ได้ละตี
โอ้เขาต้องแชร์เอาตีน้อย
เออ เออแซ
บ่แม่นว่าเขาเขาส่งแล้วมันบ่เข้าอย่างนี้มันโดนมันนั่นน่ะบ่
เออ เออ ถ้าว่ามันบอดีเงี้ยมัน
ไปเริ่มวิดีโอถ่ายสด
บอดี วิดีโอเบิ้งส่งบอดีเขาบอแซนะ
อืม
อันนี้ค่ะโอ้กดไมค์เนี่ย
เนี่ยอย่าเขาเนี่ยเขาแซไปเนี่ยครับ
โอ้ กดไมค์ก่อน
ไม่เห็นเจ็มวะเนี่ย เป็นอย่างนี้ตี
มันมันซูมเข้ามาซูมเข้ามา
ฮะ
มีคนมาทึกใจไงแม่นบอ เวลาเขาคนเบิ้งมันก็จะมีรูปหนึ่งสองคนตอนตอนนี้มีคนเบิ้งสักคนเนี่ยเขาก็จะคุยกับเรามา ถ้าเรามีเวลาเขา
เนี่ยซูมเข้ามาว่าเปิด
อันนี้
ฮะ
เปิดกว้างซูมเข้ามา
กดเข้าหูเด็กบ่บ่แม่นลายเด็ก
อันนี้บ่เจ็มเพียของป้า
เออเปิดกว้างซูมเข้ามา
เฟซ ไลน์นี่บ่เคยได้เล่นสักที
นี่อีกดแบบบ่เล่นไอ้บ่เล่นนั้นเล่นเอาส่งแต่หลาย
ไลน์บ่
เออส่งลายแกเฮา
ไลน์มันก็ต้องมีเนี่ยแต่เขาบ่ค่อยได้เล่นนะ
เออมักเล่นแต่หลายตัวเล่นเฟซเด็
เออ
เออมันก็แม่นละ เออบ่เล่นเฟซอะลงไลน์ เนี่ยยังยังวิดีโอเนี่ย ได้อยู่คันท่านน้อยๆอ่ะได้อยู่
อันนี้ได้บ่ของป้า ได้ยินเสียงอยู่ครับบ่
ต้องห้ามโอห้ามโอ
ได้ยินเสียงอยู่ครับบ่
เออ ได้โยมันก็แบบแสงซองบาง โยโอยังไม่ได้โอ แล้วเนี่ยอันนี้มันไทยไหมอ่ะนะ
เออมันไทยไม่นั่นแหละ
ผู้ชายนี่เต้นดีจังเนาะครับบ่
เออ
ลูกใครล่ะ
จาง
นี่กลับเมื่อใดตัว
กลับมือวันที่หนึ่ง
กลับวันที่หนึ่งตี ได้ห้วยดีบ่ล่ะ
วันอาทิตย์มื้อนี่นะยังไม่รู้ยาอันเขาผสมมาเฮีย
ฮะ ตี
ก็ซูมเข้ามามาซูมมาที่นี่ตี ซูมเข้ามาที่นี่
บ้านโนนผู้ใดได้ละเนี่ยมาเต้นนะ
นางลำดวนกับไผ่ในหลายคนเลยอะไรน้อยแล้วไผ่เนื้อ
ฮะ
ไล่
ลำดวนกับมาเต้นของเขาตี
โอ้ลำดวนพวกว่า
อยู่ทางไหน
แหงว่าสุดท้ายว่า ลำดวนนะ
เต้นโดดแล้วตีเนี่ย
เอ้ยเต้นโดนแล้วหลาย
ตี
หลายเพลง
ไล่เพลงแล้วตี อืม เบิ่งข้างหน้าเต้นดีกว่าผู้ชายเนี่ย
เออ
เด็กน้อยรู้ผู้ได้ล่ะ
จักเออ
ฮะ บ่รู้ติ
บ่รู้ว่า
เออ เดี๋ยวเดินทางหน้าก่อนเด้อ ทายคนเบิ่งแน่ ทายคนเบิ่งแน่วะ ทายคนเบิ่งแน่ จ้า ฮะ มาแต่กรุงเทพค่ะ <laughs> จ้า พูดก็ได้ยินนะคะ พูดก็ออก <laughs> เอาทายคนเบิ่งแน่เนาะ ทายปลาแน่
อายท่านผู้ชมเนี่ยว่า
ทายท่านผู้ชมแน่ เออ ยิ้มหน่อยสิคะ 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 เว ยิ้มหน่อยค่ะ ยิ้มหน่อยค่ะ อ่ะยิ้มหน่อยค่ะ <laughs> ยิ้มหน่อยค่ะ <laughs> มาแต่กรุงเทพไม่ได้มาเห็นเคลียร์
จ้า
ถ่ายวิดีโอไว้ก่อนเนี่ย
จ้า
เออได้ หวาน หวานเอ้ย หวาน เป็นหวานบ่ละ
จ้าสวัสดีค่ะ
จ้า ถ่ายวิดีโอไว้เนี่ย
ฮะ
ได้ลงทานอยู่ได้
โรงทานอยู่โน้นนะครับจ้า
ดี เดี๋ยวไปถ่ายถ่ายกันเด้อ
จ้าโน้นนะ
จ้า
เขาแจ้งหมดแล้ว
เออแจ้งไปเลยตี ถ่ายผู้ชมแต่เนาะ
อะไร
ถ่ายผู้ชมแต่
ไปไปไป
ถ่ายผู้ชมแต่
ได้เยอะยังคะ
จ้า
ถ่ายรูป
ถ่ายวิดีโอนะคะ
ถ่ายเยอะเอ๋ยฮะ
จ้า ถ่ายวิดีโอมาแล้วเดี๋ยวจะถ่ายลงทาน
เพราะว่าสมควรแก่เวลาเพราะว่าพรุ่งนี้ห้าโมงต่อนะครับ
จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ข้าวผัดร้อนๆข้าวผัด
จ้า จ้า อะไรคะ
ข้าวผัดร้อนๆ
ยังก่อนค่ะ ยังก่อนค่ะ
นี่คนเราได้ออก
ถ่ายวิดีโอนะคะ
เราได้ออกโทรทัศน์
จ้า ถ่ายวิดีโอนะคะ ค่ะทำข้าวผัดเหรอคะ โอ้นี่รถช่อง เดี๋ยวกลับมากินนะ จ้า
เดินทักทายเดินทักทาย
จ้า จ้า
ครับก็ต้องขอขอบพระคุณ นางรำทุกท่าน ด้วยความเคารพอย่างยิ่งนะครับที่ท่านมีใจเป็นบุญเป็นกุศล
อันนี้ทำอะไรคะ
ที่
ขนมครก
มาแล้วนะครับ
จ้า จ้า
ทางคณะกรรมการพวกเราก็จะได้มอบของที่
นมครกมาจากน้าป่าเลยคะ
ที่มี
โอ้อร่อย ขนมครกเจ้านี้อร่อยนะคะ
บริวารกฐินนะ
นมครกเจ้านี้อร่อยค่ะ
บางท่านบางคนได้เอาไปสิ่งของที่มันเป็นที่ระลึกเนื่องในงานกฐินสามัคคี ของวัด
กินอะไรคะ
ตอนนี้นะครับผมได้
ถ่ายวิดีโอนะคะ
ผู้ใหญ่
จ้า
แดงเพชรเสา
ถ่ายคนดูด้วย
ที่ระลึกเนื่องในงานกฐินสามัคคีประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ฉะนั้น
อันนี้ทำอะไรคะ
นะครับผม
โอ้
แต่พี่น้องจะรู้ตัวเองว่าท่านได้บูชาไปแล้วแต่ยังไม่ได้ของที่ระลึก
ถ่ายผู้ชมด้วยนะคะ
ที่ได้ปลุกเสกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากท่านอาจารย์
เดี๋ยวออกวิดีโอนะคะ
ก็ได้
เอายิ้มกันหน่อย <laughs> ยิ้มกันหน่อย
มอบ
ยิ้มแม่ ฮะ
สิ่งของ
กินอะไร
สิ่งของมีค่า
ส้ม โอ้
กำลังเผยแพร่ นะฮะฉะนั้น ท่านใดนะขอประกาศไปทุกท่านทุกคนนะได้รับทราบเลยนะ
อ้าว
ท่านใดรู้ตัวว่าท่านไม่บูชาผ้าไตรบริวารกฐิน
อันนี้หมดเกลี้ยงเลย
ใครมารับได้เลยครับ
ค่ะ
มารับแหวนได้เลย
หมดเกลี้ยงเลย
นะผมยังไม่ประกาศที่นะมารับได้ตรงนี้นะ
อ้าวสาวนี่ไม่เห็นสักที
อ้าว
ถ้าไม่มานะครับถ้าไม่ยังไม่มาหมดยังไม่ต้องประกาศ
จ้าถ่ายรูปไปให้ลูกดูหน่อยวิดีโอนะคะยิ้มหน่อยสิคะ
รับไปแล้วก็อย่าลืมบอกกันนะครับว่า
โอ้ยยิ้มมาเป็นแล้วเว้ย
ยิ้มหน่อยสิคะ
ท่านใดที่ยังไม่ได้ท่านใดบูชาผ้าไตรบริวารกฐินนะครับ
เป็น <laughs>
อ้าวผู้ใหญ่เป็นคนมอบ
อ่ามาที่เลาะมาดีโอ
ถึงจะศักดิ์สิทธิ์ผมเป็นคนพูดอ่าเอออะไรนะผู้ที่ใจบุญใจกุศลอันนี้พิสูจน์ได้เลยครับผู้ที่ใจบุญใจกุศลหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับผู้ใหญ่อารีบมาได้เลยนะครับของที่ระลึก
อันนี้อะไร หมดแล้ว อยู่ไหนละสมจิตอะ
อ่าอันนี้ถ้าท่านใดถ้าไม่ได้บูชาผ้าไตรบริวารกฐินท่านอย่ามารับ
สาวนี่ทำอะไร
รับไปแล้วนี่ระวังนะครับ
อันนี้แจกขนมปังค่ะหมดแล้วค่ะ
นิ้วมือ
หมดแล้วค่ะ
นิ้วมือของซ้ายมือเดี๋ยวจะอยู่ไม่เป็นสุขนะ
จ้า เออ
ไม่เป็นสุขอะไรนะ
สายวิดีโอนะคะ
เพราะท่านอาจจะ
จะไปให้ลูกให้หลานดู
จ้า
เพราะความศักดิ์สิทธิ์
เออทำอะไรเนี่ยแม่ปุ้มทำอะไร
ของแหวน นะที่ท่านผู้ใหญ่ควรยังท่านเป็นผู้มอบให้
แม่ปุ้มกำลังจะกินผัดไทยอยู่
อ๋อเหรอคะ
อย่าไปเลือกนะผมไม่ให้เลือกนะของดีผมไม่ให้เลือก
โอ้ สวยมาก
รับไปเลยครับรับไปเลย เออ
ไหนลงฐานวานนะ
ขององค์ใหญ่ๆเข้าอบตเก่าอยู่ไหน
นี่นะเนี่ยหมดแล้ว
หรือหมดแล้วเหรอ
มา อบตเก่า
โอ้ ไม่ยังยังยังเอาเฮีย ใส่วิดีโอให้เบิ่งก่อน
ขอประกาศเดี๋ยวขอประกาศผู้ที่ใจบุญใจกุศลนะได้
เดี๋ยวไปไปดู เพราะว่าบ่ได้มาจังให้มาวังนี่หนึ่ง
บูชาผ้าไตรบริวารกฐินไปแล้วตั้งแต่เช้า
เดี๋ยวอีถ่ายไว้
แต่ยังไม่ได้มอบของที่ระลึก
อัน
นะครับเรามีหลายสิ่งหลายอย่างของดีๆของวัดโนนสีแก้วนะยังไม่ได้ประกาศนะครับว่าเป็นอะไรบ้างที่สมควรพี่น้องมาแล้ว
วัดซ้ำส่วนเราก็บ่ได้มา เออ ฮะ เออ เมื่อวานนี้ค่ะยาย
จะได้
จ้าสวัสดีจ้าจ้าใบตองออกวิดีโอนะคะ
ก็ ขอกราบนิมนต์พระคุณท่านทุกรูป
เอ อสวยมากเลยหลานใครวะ
ด้วยความเคารพ ฉันภัตตาหารเพล
เอ๊ะหลานใคร
ที่ลงพระอาจารย์เปลี่ยนครับ
พ่อไม่มาหรือ
ขอกราบนิมนต์พระคุณท่านทุกรูปด้วยความเคารพเลยนะครับ
หืม โอ้นั่งอยู่นู่นเลยหรือ
ได้เลยครับได้เลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเลยครับ
อืม
บอกกันต่อไปอันนี้เก้าสิบเก้าบาทครับเก้าสิบเก้าบาทสำหรับใจนะ
อ้าวแม่ค้ายิ้มหน่อยหมดแล้ว
รถที่มาด้วย ทำมาค้าขายผู้ว่าขายก็
หมดแล้วค่ะ
นะครับฉะนั้นพี่น้องครับ ถ้าไทยเอาคุณยายเอาไปหนึ่งวง
หมดแล้ว หมดกันแล
สองวง้เอาไปครับอันนี้ท่านได้ยินกันหรือเปล่าครับทาง
ว
ทางโรงทานนะครับท่านอย่าไปเพลินรับประทานอาหารจนลืมมารับ
อันนี้ทำอะไรกัน
มงคล เป็นของที่ระลึกจากวัดโนนสีแก้ว
นะ เอฟซี นะคะ
อาสวงอาสวงเนี่ยถ้าเหลียวมารับเนี่ยรับแหวนได้ยัง
เอฟซี เอฟซี ป้าฮักนะคะ
มารับได้เลยเอาไปให้ลูกให้หลานอย่าไปคิดว่าแหวนเนี่ย
เดี๋ยวไปถ่ายวิดีโอให้ดู จ้า
ยังนะครับถ้ายังก็มารับได้ทันทีครับเอาละคุณพวกได้หรือยังยัง
ถ่ายวิดีโอให้ดู อ่าไลฟ์สดเลย
ไอ้ไข่นะอย่าลืมนะไอ้ไข่เราก็มีนะครับพี่น้องไอ้คำว่าไอ้ไข่นี่พี่น้องผมไม่ต้องประกาศคุณภาพหรือสรรพคุณ ว่าดีไม่ดีนี่พี่น้องอยู่ที่ใจของท่าน นะไอ้ไข่นี่มันอยู่นครศรีธรรมราชทำไมมาดังอยู่วัดโนนสีแก้วพี่น้องมาพิสูจน์ได้เลยครับตอนนี้ทางคณะกรรมการของเราก็ได้ไปสรรหามาเพื่อต้องการให้พี่น้องที่มาร่วมทำบุญทำกุศลเนื่องในงาน กฐินสามัคคี สองอันเลยฮะ
อ้าว
สองอันถ้าจะได้สามไหม
สวัสดีค่ะ
สามแล้วลูกอีกสอง
สวัสดีค่ะ
นะครับ
ไปเห็นตะเกียจะให้มา
เอาลงน้อยเอาไป
อุ้ ย โดนกันนะอยู่กรุงเทพ บ่ตายก็ได้มาเห็นหน้ากันแล้วเจ้าว่า
ผู้งามให้ว่า
เออจ้าออกทีวีนะคะ
เอาเป้าเอาจะตอบอ๋อนี่นี่
วิดีโอ เอฟจี
อ้อยหัวไม่เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
จีนะคะ
เอาเลือกเอา
จ้า
ไปไม่ได้นะ
สวัสดีค่ะ จ้าเออจ้าสวยจังเลยนะ จังให้มา
โอ้
กินดองร้านอยู่กรุงเทพวะ
โอ้พี่น้องครับ ยังไงยังไงผมต้องให้ได้ทุกคน
โอ้ เออมาเมื่อก่อนเนี่ย
ถ้าไม่ได้มา เอาไปให้บัวเย็น
อาจารย์ไป จ้าฮะ
มาแล้วแม่บ้านผู้ใหญ่อยู่ตลาด
กินดองร้าน ค่อยใครพวก
โอ้พี่น้องหมู่สิบสามในตำบลนาป่าสิบเจ็ดหมู่บ้านผู้ใหญ่บูชาได้ยังผมเห็นหน้าท่านนี่หน้าตาเฉยๆแต่นี่ไม่ไว้ใจไม่ไว้ใจเพราะอะไร
คุยกับร้านกันเด้อ เอฟซีนะคะ
อ๋อ อันนี้ผมเรื่อยๆนะ
ถ่ายไปให้ลูกให้หลานดูหน่อย
บอกกันต่อไปด้วยนะครับ บอกกันต่อไปด้วยท่านรับแหวนไปแล้วบอกกันต่อไปด้วยท่านไหนอยากได้แหวน
ป้าหมาหวานเนี่ย ที่จำหน้าได้
บูชาผ้าไตร นะครับให้มาบูชาผ้าไตร
ไปเคียงหมู่บ่เจอจักที
ได้ทั้งบุญได้ทั้งของที่ระลึก
เออ แล้วเฮ็ดไปยังเฮ็ดโรงทานตี
ไม่มีที่ไหนแล้วก็มีที่นี่ที่เดียวนะครับวันนี้วันเดียวด้วย
ถ้าเราซองมาเมื่อแล้ว โอ้
นะครับ
โอ้
เอาลงทานแล้วรับไปแล้วครับกี่คนคนเดียว
นี่ โอ้
เอาคนเดียวนะถ้าอยากได้สองคนนี่ต้องมาบูชาผ้าไตรนะครับทุกบาททุกสตางค์อย่าลืมนะพี่น้องไม่ได้นำไปไหนครับ
ถ่ายวิดีโอให้เบิ่ง เอ้ายิ้มเด้เว้าเด้ ยิ้มเด้
ตลาด
ยิ้มได้ไหมเป้าเด้
ถ้าทำค่ายนี่ให้ค่ายทีจัง
ไอ้ไข่ยี่สิบบาทมีนะครับเก้าสิบเก้าบาทมีน้ำมันจันมี
ดิ ใช่ยัง เราชอง
มาแป๊บเดียวหมด
เลี่ยมทองท่านมีนะครับท่านใดอยากได้ไข่ไปบูชาวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดวันพรุ่งนี้วันรวย
ดิ โอ้ มา เออ ลุงมามาตีกายอะ
วันพรุ่งนี้วันรวยนะครับไอ้ไข่ไม่มีที่ไหนนะครับเอาไปคล้องคอด้วยคุณยายยายเอาไอ้ไข่น้อยไอ้ไข่ใหญ่
ตัวใด
เอาวงน้อยเอานี่จะไม่เสียที่ยายของดีเขาห้ามเสีย โอ้นี่นี่ยังยายคนนี้ยกมือใส่หัว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาวงใหญ่นะครับผมก็คิดว่าวงนี้ใหญ่ใหญ่สวยดีนะวงนี้
ตะกาย จ้า สวัสดี
โอ้
<laughs> เออ
เอาผู้ช่วยผู้ช่วยเอามาเดี๋ยวผมจะประกาศให้ครับเมื่อกี้
กินดองล้านก็บ่ได้ไป
ผู้ช่วยเอามา
อยู่วะกรุงเทพวะ
เชิญครับเชิญครับผมคุย
เหลือ
โอ้ย
เพลินประกาศ
ครับผม
ได้มาเห็นก็ดีบุญแล้วล่ะ
ให้ไว้นะนะ
ครับครับครับ
เวลาเหลืออีกสองชั่วโมงเท่านั้น
เออ
ไม่ยังหรอก
นะครับ เวลาเหลืออีกสองชั่วโมงเท่านั้นนี้พี่
เรามาเมื่อไหร่อ่ะ
ฮะ
น้องจะได้บุญ
มาจะมาเมื่อไหร่
มาเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อวานหายายไปพี่โลกอีก
ได้กุศลร่วมมาร่วมทำบุญกุศลกับทางวัด
อืม
บูชาพระไตร
ไม่ยัง
ฮะ
จะไม่อย่างนี้
ผ้าไตรยังไม่ต้องนำไปนะ
เอ้า
ไอ้
ครับเป็น
ป้าแผน
ข้าเตี้ย
พระที่ท่านจะต้องเก็บเวลา
อ๋อ
หลานมากับป้าแผนเท่านั้น
สิบสามนาฬิกา
เออ
บ่าย
ไอ้
บ่ายหนึ่งนะครับ
ลูก ลุงใบนะ
พี่น้องอย่าเพิ่งกลับไป
เออ
แต่งงานแล้วบรู้ครับบ่ได้ไปซับ
กรรมการช่วยบอกด้วยอย่าเพิ่งนำไป
เมื่อวานก่อนๆเนี่ย
สั่งเข้ามาเอาก็
มารับแหวนก่อนมารับแหวน
โอ้ป้าบ่ได้อยู่แล้ววะ
มันยังเหลือเวลาอีกตั้งสองชั่วโมงนะจะถือไปทำไมนะครับเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนทั้งหมดแล้วผมหามาให้พระไตรนะครับ
ไม่อย่างไรไอ้ใครดิ
หามาให้
ไอ้ใครไอ้ใครไอ้ใคร
อืม
แต่คุณยายบอก
พุ่มเลยไอ้ใคร
เออ
โอ้ ครับอ่ะลุงเอาอะไรดีครับเอาอะไรดี
ฮะ น้ามาแล้วมาหาเจ้าอยู่นี่เด้
อ่าได้ครับได้ครับมันมันเท่ากันหมดเลยครับ
อ้าว โอ้
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมหา
<laughs> เจอวัดทุกกู้ทุกคนเลยวัดเนี้ย
โอ้ผู้ใหญ่ก็
เจอวัดเลยเอาถ่ายรูปไว้กัน
เอาละครับ ถ้าผมอยากให้นี่เล็กหรือใหญ่เนี่ยถือว่าทำผิดหมดนะโอ้อันนี้บูชาใครใช่ไหม
เจอหมดเลย ใส่วิดีโอไว้
ไปบอกเขาก่อนครับลุงไปบอกเขาทางด้านนั้นนะบูชาผ้าไตร
ถ่ายวิดีโอไว้ไปให้ลูกให้หลานเบิ้ง
เอาละฮะ
บ่ได้มาวัดคุณก็บ่ได้มา
ได้ครับเอาไปนะครับ เอาได้แล้ว
อู้คักแท้
ครับเป็นเป็นคนซื่อสัตย์เลยครับได้ไปสองวงครับเอาคืนมาหนึ่งวงถือว่าเป็นคนมีสัจจะในตัวเลยนะครับถือว่าพี่น้อง
กันอย่ามา วะ ถ่ายกระถินกองกระถินก่อนเด้อ
พี่น้องผมบอกไปก่อนนะครับผมไม่ได้อ่านรายชื่อและผมก็ไม่รู้จักใครด้วยท่านใดที่ยังไม่ได้บูชาอย่ามารับนะครับแหวน
บ่มีได้กับตัวน้ำเพิ่น ไปหุ้นก่อนเด้อหน้าก่อน ไปข้างหน้าก่อนถ่ายไว้อีก
คือมันไม่สบายใจ นะพี่น้องไม่สบายใจนะสิ่งไหนที่ท่าน
มก
ยังไม่ทำคุณงามความดีหรือว่าทำบุญทำกุศลกับทางวัดแล้วนี่
ไปอันนี้ ถวายเท่าใดล่ะ
ร้อยพูดน่ะร้อย
นำสิ่งของจากทางวัดไปมันไม่
ไปถวายไหน
เขาว่าว่าเขาว่าให้รอทอดกฐินก่อน
สบายใจ ครับถ้าพี่น้องอยากจะสบายใจก็ไปบูชากันก่อนครับเพียงเก้าสิบเก้าบาท
ทอดกระถินก่อน
เก้าสิบเก้าบาทครับท่านจะได้แหวน
กลับมาที่เก่าอีกละ
ได้เลยครับ ได้ อ่ะ เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมจะประกาศให้นะผู้ช่วยเดี๋ยวผมประกาศให้
กลับมาที่เก่าอีกละเดี๋ยวไปพุ่นก่อน
พี่น้อง ของที่พี่น้องนำไปโดยที่ไม่ขาดทุนก็มีนะครับ คนไหนไม่อยากขาดทุนมั่ง ถ้าไม่อยากขาดทุนมาบูชากำไรครับกำไรนี่ ใส่ไม่ได้เอาใส่ไม่ได้ก็ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไป เอาใส่ได้ครับ ก็หาให้มันใส่ได้สิครับหาดิหาดูแต่ เราไม่ว่ากันอยู่แล้วครับของที่อยู่ในกล่องนี้ดีทุกคน นี่นะเลือกเอาเลือกเอา ผมไม่ให้เลือกเอาแต่พยายามดูเอาครับดูเอา พี่หนูเอาอะไรดีหนูเอากำไรใช่ไหมพี่หนูไม่อยากขาดทุนเนี่ยกำไรเนี่ยบูชาสามสิบเก้าบาทนะ
ไหน ไปซื้อถวาย ทอดกระถินนะวะ
ไม่ไม่ไม่
ได้
คืออันนี้ให้สามสิบเก้าบาทอันนี้ให้ฟรี ขอขอโทษทีเอ๊ะคำว่าเฟรมันยังไงอยู่นะเป็นของ
วงละร้อย
เอาไหนดี เอาไหนดีครับ เอาแหวนนะโอ
อยู่กรุงเทพฯบ่เห็น
้
เอ๊ะ
ได้ยินข่าวอัน
พี่น้องครับผมอาจจะเวลาประกาศประชาสัมพันธ์นั้นอาจจะควบกล้ำกันไปนะทั้งไอ้ไข่
ฮันนี่ หืม
ทั้งแหวน
นี่นะ
ทั้งกำไร
เออ ไปซื้อเอาอันพุ่นก็บูชาผ้าไตก็
เอากำไรก็บูชาเอาครับนะบูชาเอาเงินเข้าวัดเราสามสิบเก้าบาทอาคุณยายเอาอะไรดีกำเงินมาหนึ่งร้อยไปบูชาผ้าไตรครับ
เปิดหรอกวะ จบ
ไปบูชาผ้าไตรก่อนคุณยายไปบอกชื่อเขา ไปบอกชื่อแล้วก็มารับแหวน
เดี๋ยว
ท่านใดที่ไม่ได้แหวนนะฮะรีบมากันเลยนะครับรีบมารับ
ไปซื้ออันนั้นก่อน ไปซื้อผ้าไตก่อน
ถือว่าเป็นวัตถุมงคลของที่ระลึกในงานกฐิน
อีทันนั่นตีได้ไปเฮาศพ
ฮะ
สามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามของวัดโนนศรีแก้ว
ได้อยู่
อีไปเฮาศพ
นี่ฮะอันนี้เป็นแหวนอันนี้ไอ้ไข่
เออ
ไอ้ไข่ไม่ไม่หลายอย่างครับถ้าอยากจะได้ไอ้ไข่เหมือนกัน
แว่นวงเท่าใดก็แว่นนะ ฮะแว่นนะวงเท่าใดก็
แต่เป็น ของที่
แว่น
ลดหลั่นลงมาฮะยี่สิบบาทครับท่านบูชาไปยี่สิบบาทท่านคล่องคอได้ทันที
มาซื้อเอาไว้ใส่เด้ ไป
นะครับ กำไรนี่สามสิบเก้าบาท
บ่เห็นโดนแล้ว
สิ่งของเยอะขอขออนุญาตสักครู่นะเดี๋ยวผมอ่าน ผู้ช่วยออกมาสองครั้งผมไม่ได้อ่านเลยครับ อยู่ตรงไหน เอาไปแล้ว
ไม่อยากเอาผ้าไต
เอาไปเลยนะฮะท่านใดอยากจะได้ต้องบูชาก่อนนะครับ
อันใด ฮะ
ไปบอกชื่อก่อนนะครับคนไหนที่จะบูชาผ้าไตร
อันใดก็ได้
อีกสักครู่ได้เวลาอันสมควรแล้วผมจะประกาศรายชื่อให้ท่านมารับผ้าไตรคนละชุด
นี่ก็ได้ เอาบ่
แต่แหวนนี่ให้ไปก่อน
นี่บ่ ยาย อันนี้บ่
แหวนให้ไปก่อนเป็นของที่ระลึกอันนี้สามสิบเก้าบาทนะครับ
อันนี้นะ
เอาร้อยหนึ่งฮะ
ผ้าเนี่ย
เอาร้อยหนึ่ง เอาเอาไปเลยถ้าอยากได้นะ
เนี่ยไปไว้พูดแล้ว
ผมก็ใจบุญเหมือนกันนะครับให้ไปเลย
เออ
น้องผู้ใหญ่ไอ้หนูไอ้ตัวนี้เก้าสิบเก้าบาท
ไปนี่เด้อ ตาตี
เพราะอันนี้นี่เก้าสิบเก้าบาทครับมีสองอย่างยาวอย่างนี้ก็ได้เก้าสิบเก้าบาทอันนี้ก็เก้าสิบเก้าบาทแต่อยู่ในน้ำมันจันทร์จะเอาอันไหนก็ได้หรือว่าอยากจะได้ถูกกว่านั้นยี่สิบบาทครับไอ้ไข่เหมือนกันนี่ไอ้ไข่
ยิ้มหน่อย ถ่ายวิดีโอ วิดีโอ
ไอ้ไข่อยากจะถูกเลขวันพรุ่งนี้ต้องนำไอ้ไข่ไปบูชาคืนนี้
จ้า พูดก็ได้ยินเสียง
อ่าพี่น้องครับเดี๋ยวจะว่าไม่บอกนะฮะไอ้ไข่มีที่นี่ทีเดียวครับ นครศรีธรรมราชท่านขึ้นรถมาลงที่วัดโนนศรีแก้วเมื่อวานนี้นะครับพอดีคณะกรรมการของเราก็เลยมามอบให้ท่าน
อันยังไงดี นี่ก็ได้ให้บอกคือกัน
ให้ท่านบูชาเอาไปนะครับไม่มีที่ไหนอีกแล้วอันนี้ยี่สิบบาทครับยี่สิบบาทเหลือไม่มากนะฮะเหลืออีกแค่สามท่านเท่านั้นเอง
ไม่ได้กองท่านใส่
พอได้แล้วเหรอถ้าได้แล้วคนใหญ่ยังไม่ได้ก็ต้องเอาแบบนี้สิครับนี่อันนี้สิครับนี่นี่ดีมาก เอาอันไหนครับเอาไหนบอกเลยครับ บอกนะเอาแหวนหรือจะเอาอะไรฮะอันนี้ก็เก้าสิบเก้าบาทเหมือนกันแต่มันเป็นทอง เขาเลี่ยมทองแล้ว แหวนนะ คุณยายเอาไปเลยไม่ต้อง เอาไปละเอาไปไอ้ไข่อันนี้เก้าสิบเก้าบาทอันนี้ก็เก้าสิบเก้าบาทอันนี้ยี่สิบบาทเอาอันไหนฮะไอ้ไข่เหมือนกัน ไอ้นี่ไอ้ไข่นกกระทา ขอโทษที มีองค์เล็กองค์ใหญ่ครับ ครับ ครับพี่น้องเดี๋ยวจะว่าไม่บอกนะ รู้ไหมว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่ครับวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดครับวันที่หนึ่งนี่เป็นวันสำคัญของพี่น้องที่ชอบเสี่ยงโชค เสี่ยงดวงแต่ต้อง มีของที่ยึดเหนี่ยว
นี่นะน้องงาม
ต่างกันตรงนี้เป็นทองนะเขาเรียกไว้ให้เลยแต่นะอันนี้น้ำมันอันนี้เป็นพลาสติกไง
เห็นปะ เดี๋ยวไปพูดนะไปห้าหมูเข้าก่อน
อันนี้เขา ตรงนี้นะตรงนี้ นี่นี่ฮะนี่นี่ไอ้ไข่ เก้าสิบเก้าบาทครับเก้าสิบเก้าบาทมีแค่นี้นะครับหมดแล้วหมดเลยนะอันนี้ก็เก้าสิบเก้าบาทอันนี้มันน้ำมันแต่มันไม่ได้เปลี่ยนทอง แต่เขาอัดด้วยพลาสติกให้ เอาอันไหนดีครับบอกเลยครับบอกผู้ใหญ่ครับ
กินอะไร ฮะ
เอาแหวนนี่ไม่ขายครับแต่มอบให้
เอออะไรนะ
มอบให้ฮะสำหรับผู้ที่บูชาพระไตรนะเก้าสิบเก้าบาทเอาไปแล้วครับท่านจะโกหกผมหรือผมจะโกหกท่านก็แล้วแต่ เอาไป โอ้ รู้สึกว่าไอ้ไข่เอาอันไหนไอ้ไข่ยี่สิบบาทครับเอาไปเลยครับ
อ้าว
หมดแล้วครับไอ้ไข่ยี่สิบบาท
เป็นตาแซ่บแพ้
ยี่สิบบาทหมดแล้ว เดี๋ยว โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
ไปไหนละเมบอสนางลำไปไหนละ
พระอธิการครับพระอธิการบุญช่วย
นางลำไปไหน
นะครับท่านกำลังฉันภัตตาหารเพลอยู่นะครับใครอยู่ใกล้ๆท่านบอกด้วยว่าไอ้ไข่ หมดไปยังครับ กำไรสามสิบเก้าบาทครับ
นางลำเข้าไปไหนละ
มาละไอ้หนูสามสิบเก้าบาทนี่หนึ่งบาทไม่ต้องทอนเนาะ
อันนี้อะไร
ไอ้ ไอ้นั่นไอ้ไข่เป็นผ้า
นางลำเข้าไปไหนแล้วเนี่ย
อันนี้ไอ้ไข่เป็นนม
ไหน
เอาใส่แล้วเอาใส่ตู้เลยครับเงินทุกบาททุกสตางค์ใส่ตู้
นั่งอยู่ไหน
นะครับนะ อันไหนเอาอันไหนดีอ๋อได้เลยครับเอาใส่ตู้ครับเอาใส่ตู้เอาพี่น้องเล่นนะครับเล่นนะอันนี้ผมไม่ได้ขายอะไรทั้งสิ้นนะแต่ผมให้พี่น้องบูชา เพื่อเป็นสิริมงคลครอบครัวและตัวท่านอาเชิญครับเชิญนะฮะ
ไปหานางลำก่อนดู
เอารีบมานะครับรีบมานะคนไหนที่บูชาพระไตรแล้วแต่ยังไม่ได้แหวนเป็นของที่ระลึกจากผู้ใหญ่บัวเรียนพักใสให้รีบมาเลยให้รีบมาเลยนะครับมาตรงนี้ อ๋ออันนี้สามสิบเก้าบาทครับคุณยาย ไอ้นี้ใส่เองเก้าสิบเก้าบาทครับอ่ายายจะเอาไหนบอกนะครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยปะหัก
อย่าไปคิดว่ามันแพง
เออ
อยู่ได้บ่เห็นจะเขีย
จะถูกจะแพงมันอยู่ที่แรงศรัทธาของพี่น้อง
อยู่เล็บแล้ว บ่หลายก็ได้เห็นกันทีนึง
ถ้าพี่น้องทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยนะฮะเพื่อสร้างศาลาการเรียน
เออ แล้ว ไปหาแม่บอสกันเด้อ
ให้กับทางวัดของเรา
ไปหาแม่บอสก่อน
เอาอันไหนครับใส่นั่นนะใช่โล
เป็นอย่างไรเนี่ย
เอาไปเลยครับแน่
ฮะ
ไอ้ไข่เอาไปเลยครับ
ว่าไปมันแก้วลูกชายมากินแน่เห็นแมงหมดแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ใหญ่เอาไอ้ไข่
พี่เสียนวะ
อ่าเอาไปครับไอ้ไข่เก้าสิบเก้าบาท
มันแก้